วิธีบันทึก QR code แอปธนาคาร ในกรณีที่เราจำเลขบัญชีไม่ได้ เราสามารถส่ง QR code นี้ให้เพื่อนๆได้ หรือสามารถใช้ QR code นี้เพื่อสแกนจ่าย ยังไม่รู้วิธีการบันทึกทำยังไง ตามมาจ้า อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo กดค้างไว้ที่แอปธนาคารนะคะ จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ แตะไปที่คำว่ารับเงินค่ะ จากนั้นระบบจะเด้งมาที่ QR code ของเราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เราต้องการอยากจะเก็บบันทึกไว้ในเครื่องของเราเพื่อส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะ ก็แตะไปที่บันทึกได้เลยนะคะ จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมารูปภาพได้บันทึกลงเครื่องของเราแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการจะแชร์ไปให้เพื่อนคนอื่นบนแพลตฟอร์มอื่นนะคะ ก็สามารถแตะไปคำว่าแชร์ได้เลยนะคะ จากนั้นระบบจะเด้งมามีหลายแพลตฟอร์มมากๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการส่งไปที่ Messenger ก็แตะที่ Messenger ได้เลยนะคะ แตะไปเพื่อนคนที่เราต้องการส่งให้นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย QR code ของเราก็จะมาอยู่ในแชทของเพื่อนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่สะดวกสำหรับใครที่จำเลขบัญชีไม่ได้ ก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ